สวัสดีครับ และยินดีต้อนรับสู่ LaoKornNorn ค่ำคืนนี้ แสงจันทร์สลัวลอดผ่านม่านหมอกหนา ลองจินตนาการว่าคุณกำลังนั่งอยู่ริมผืนน้ำที่นิ่งสงบ นิ่งจนน่าประหลาด ในป่าลึก ที่ซึ่งความเจริญยังคืบคลานไปไม่ถึง มันมีสถานที่บางแห่งที่คนเฒ่าคนแก่ มักจะเตือนลูกหลานไว้เสมอ ว่าอย่าไปเล่นน้ำที่วังน้ำนั่น โดยเฉพาะเวลาโพล้เพล้ พวกเขาไม่ได้พูดถึงสัตว์ร้าย ไม่ได้พูดถึงกระแสน้ำที่เชี่ยวกราก แต่พวกเขากำลังพูดถึงบางสิ่งที่เก่าแก่กว่านั้น บางสิ่งที่รอคอยอยู่ใต้ความเย็นเยียบนั้น ในความเชื่อโบราณของไทยเรา มีเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับน้ำ น้ำคือผู้ให้ชีวิต แต่ในขณะเดียวกัน น้ำก็คือผู้พรากชีวิต และในความลึกที่แสงแดดส่องไม่ถึงนั้น มีตำนานที่ถูกเล่าขานกันมารุ่นสู่รุ่น ตำนานของพรายน้ำ พรายน้ำไม่ใช่ภูตผีธรรมดาทั่วไป แต่มักจะถูกเชื่อมโยงกับดวงวิญญาณอันแสนเศร้า เรื่องเล่าส่วนใหญ่มักจะกล่าวถึงดวงวิญญาณของสตรี ผู้ที่จากไปก่อนเวลาอันควร โดยเฉพาะการจากไปพร้อมกับอีกหนึ่งชีวิตที่ยังไม่ได้ลืมตาดูโลก หรือที่คนโบราณเรียกว่าตายทั้งกลม ความผูกพันอันแรงกล้านั้น ความอาลัยอาวรณ์นั้น มันหนักหน่วงเกินกว่าที่ดวงวิญญาณดวงหนึ่งจะละทิ้งไปได้ ผืนน้ำจึงกลายเป็นที่สถิตของเธอ วังน้ำลึก ลำธารในป่าเปลี่ยว หรือคุ้งน้ำที่กระแสช้า สถานที่เหล่านี้คือบ้านของเธอ บรรยากาศรอบๆวังน้ำเหล่านั้นมักจะผิดแผกไปจากที่อื่น อากาศจะเย็นชื้นกว่าปกติ แม้ในวันที่แดดจ้า ต้นไม้ริมตลิ่งจะดูโศกเศร้า กิ่งก้านของมันมักจะลู่ลงต่ำ ราวกับกำลังปกป้องบางสิ่งไว้ และที่สำคัญ มันจะเงียบผิดปกติ เงียบจนคุณได้ยินเสียงหัวใจของตัวเอง
เสน่ห์ของพรายน้ำคือสิ่งที่น่าพรั่นพรึงที่สุด มันไม่ใช่การปรากฏตัวในร่างที่น่าเกลียดน่ากลัว แต่ตำนานมักเล่าว่า สิ่งที่คุณจะได้เห็นคือภาพที่งดงามที่สุดที่คุณเคยจินตนาการ ลองนึกภาพชายหนุ่มที่เดินทางรอนแรมมาเหนื่อยล้า มาเจอกับวังน้ำใสราวกับกระจก เขามองลงไปและเห็นเงาสะท้อนของตัวเอง แต่แล้วเงาข้างๆเขากลับไม่ใช่เงาของต้นไม้ มันคือหญิงสาวรูปงาม ผมยาวสลวยของเธอระบำไหวไปตามกระแสน้ำเบาๆ ดวงตาของเธอเป็นประกาย ริมฝีปากของเธอยิ้ม เธอกำลังกวักมือเรียก ไม่ใช่การกวักมือแบบคุกคาม แต่เป็นการเชิญชวนที่อ่อนหวาน ราวกับจะบอกว่า ลงมาสิ ที่นี่เย็นสบาย ลงมาอยู่กับฉันสิ ที่นี่ไม่มีความทุกข์ ความรู้สึกแรกของผู้ที่พบเห็นไม่ใช่ความกลัว แต่เป็นความหลงไหล มันคือแรงดึงดูดประหลาดที่ทำให้ขาของคุณก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆ เหมือนมีมนต์สะกด คุณจะลืมทุกสิ่ง ลืมว่าคุณเป็นใคร ลืมว่าคุณกำลังจะไปไหน คุณรู้แค่ว่าคุณต้องลงไปหาเธอคนนั้น แต่ทันทีที่ปลายเท้าของคุณสัมผัสผิวน้ำ ความเย็นเยียบจะแล่นจับขั้วหัวใจ และนั่นคือวินาทีที่รอยยิ้มอันงดงามนั้นจะเปลี่ยนไป ว่ากันว่า ดวงวิญญาณที่ถูกผูกมัดไว้ด้วยความอาลัย มักจะโหยหาเพื่อน หรือที่น่ากลัวกว่านั้นคือการโหยหาตัวตายตัวแทน พวกเขาเชื่อว่า การฉุดดึงใครสักคนลงไปแทนที่ คือหนทางเดียวที่จะปลดปล่อยดวงวิญญาณของตนให้เป็นอิสระ วงจรแห่งความเศร้าจึงต้องดำเนินต่อไป มีเรื่องเล่าจากชาวบ้านในป่าแถบภาคอีสาน เขาเล่าว่าเคยมีคนรอดกลับมาได้ เขาบอกว่าตอนที่เขากำลังจะก้าวลงน้ำ จู่ๆก็มีเสียงสุนัขที่เขาเลี้ยงไว้เห่าลั่นมาจากข้างหลัง เสียงเห่าปลุกเขาจากภวังค์เขาสะดุ้งและมองลงไปในน้ำอีกครั้ง ภาพที่เขาเห็นไม่ใช่หญิงสาวแสนสวยอีกต่อไป แต่เป็นเพียงผมสีดำยาวที่กำลังพันกันยุ่งเหยิงอยู่ใต้ผิวน้ำ และก่อนที่ร่างนั้นจะจมหายไปในความมืด เขาได้ยินเสียง เสียงหนึ่งที่ตามหลอกหลอนเขาไปตลอดชีวิต มันไม่ใช่เสียงร้องไห้ แต่มันคือเสียงหัวเราะ เสียงหัวเราะที่น่าขนลุก ก้องกังวานมาจากใต้น้ำ
เรื่องราวของพรายน้ำไม่ได้มีแค่ในตำนาน แต่มันแฝงตัวอยู่ในประสบการณ์เกือบไปของหลายๆคน ประสบการณ์ขนหัวลุกที่พวกเขาไม่เคยอธิบายให้ใครฟังได้ มีเรื่องเล่าจากกลุ่มนักเดินป่ากลุ่มหนึ่ง พวกเขาไปกางเต็นท์ค้างแรมใกล้กับลำธารสายหนึ่ง คืนนั้นอากาศเงียบสงบ หนึ่งในกลุ่มสมมุติชื่ออาม ตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะรู้สึกกระหายน้ำ เขาเดินงัวเงียถือไฟฉายไปที่ลำธารเพื่อตักน้ำมาต้ม ขณะที่เขากำลังจะก้มลง แสงไฟฉายของเขาก็สาดไปกระทบกับบางสิ่งที่อยู่อีกฝั่งของลำธาร มันอยู่ใต้พุ่มไม้เป็นดวงตาคู่หนึ่งที่สะท้อนแสงไฟฉาย ไม่ใช่ดวงตาของสัตว์ เพราะมันไม่กระพริบ มันจ้องเขม็ง อามยืนนิ่ง ขนทั้งตัวลุกชัน เขารู้สึกเหมือนถูกตรึงไว้ แล้วเขาก็เห็น มือขาวซีด ค่อยๆโผล่ออกมาจากพุ่มไม้นั้น และกวักเรียกเขาช้าๆ กวักเรียกเขา อามทิ้งหม้อต้มน้ำและวิ่งกลับเต็นท์อย่างไม่คิดชีวิต เขาสะกิดปลุกเพื่อนทุกคน แต่ไม่มีใครกล้าออกไปดู เช้าวันรุ่งขึ้น พวกเขารีบเก็บของและเดินออกจากป่าทันที สิ่งที่อามจำได้ติดตา ไม่ใช่ดวงตาหรือมือ แต่คือกลิ่น เขาบอกว่าในวินาทีนั้น เขาได้กลิ่นหอม เป็นกลิ่นหอมเย็นๆ เหมือนกลิ่นของดอกไม้ที่ชุ่มน้ำฝน มันเป็นกลิ่นหอมที่ทำให้เขารู้สึกอยากเดินข้ามไป นี่คือความน่ากลัวที่แท้จริงของพรายน้ำ มันไม่ใช่การจู่โจม แต่คือการล่อลวง มันใช้ความงาม ใช้กลิ่นหอม ใช้ความสงสัยใคร่รู้ของเราเป็นเครื่องมือ คนโบราณจึงมีข้อห้ามมากมาย ห้ามเล่นน้ำคนเดียวในที่เปลี่ยว ห้ามขานรับหากได้ยินเสียงคนเรียกชื่อเราในน้ำ และห้ามมองจ้องผิวน้ำนิ่งๆ ในเวลากลางคืนนานเกินไป เพราะคุณไม่มีทางรู้เลยว่า ในขณะที่คุณกำลังจ้องมองลงไปในความมืดมิดนั้น มีอะไรที่กำลังจ้องมองคุณกลับขึ้นมา สำหรับคืนนี้ "เล่าก่อนนอน" คงต้องฝากบรรยากาศเย็นๆ นี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ ใครเคยมีประสบการณ์ หรือเคยได้ยินตำนานเรื่องเล่าเกี่ยวกับพรายน้ำในแง่มุมอื่นๆ ลองแบ่งปันกันมาได้ในคอมเมนต์นะครับ และถ้าหากคุณชอบเรื่องราวลึกลับในบรรยากาศวังเวงแบบนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดติดตาม และที่สำคัญ คอมเมนต์บอกเราด้วยว่า คืนต่อไปคุณอยากให้เรานำเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟัง สำหรับคืนนี้ หลับฝันดี ถ้าหากคุณยังหลับลงได้